วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาถอดแล้วครับ
วันนี้มาถอด
ทานเนื้ออย่างเงี้ย หล่อมากทุกคน ไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งฟันจะเรียงเลยครับ
ประมาณ A2 ได้อยู่นะ ชอบไหม
ชอบ สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะฮะก็จะเป็น EP สุดท้ายของการจัดฟัน <laughs> EP สุดท้ายของคลิปการจัดฟันสุดแสนจะยาวนานตลอด 2 ปีของเจมส์ซึ่งจะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่สรุปตั้งแต่ก่อนจัดฟันมาจนถึงเจมส์ถอดเหล็กมาเป็นแบบนี้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้ละเอียดมากเท่าไหร่ถ้าใครอยากดูคลิปแบบละเอียดมากพาไปดูไปทำแต่ละขั้นตอนเนี่ยสามารถไปดู EP แยกของเจมส์ได้เลยนะฮะซึ่งเจมส์ทำไว้ทั้งหมด 9 EP แล้วนะครับเดี๋ยวเจมส์จะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างให้ทุกคนเนาะก่อนอื่นเจมส์ต้องบอกก่อนว่าเจมส์เนี่ยเป็นคนฟันซ้อนครับ เจมส์อยากจัดฟันตั้งแต่เด็กเพราะว่าฟันเราซ้อนเราอยากมีฟันที่เรียงสวยเหมือนเพื่อนม.3 ม.4 เราก็ไปปรึกษาซึ่งหมอก็บอกว่าปัญหาของหนูอ่ะจะต้องผ่าตัดนะเพราะว่าหนูเนี่ยฟันล่างค่อมฟันบนแล้วก็คางยื่นค่าผ่าตัดประมาณหลักแสนซึ่งจะบอกว่าเมื่อก่อนไม่ได้มีตังค์ตอนนี้ก็ไม่ได้มีมากเอ้ยไม่ได้ตอนนี้มีตังค์มากรวยมากนะครับ พูดไว้ก่อนนะครับเป็น secret พอหมอพูดถึงการผ่าตัดหลักแสนเนี่ยจะบอกว่ากลายเป็นความฝันอันแบบไกลลิบหลี่มากๆของเจมเลยในการจัดฟันจนมาเรียนที่มช.แล้วมีช่วงหนึ่งเนี่ยฟันเจมซี่ที่มันซ้อนกันเนี่ยมันเหม็นเจมก็เลยไปปรึกษาที่คณะทันตแพทย์เขาก็ทำการตรวจดูพบว่าฟันเจมซี่ที่มันซ้อนเนี่ยมันทำให้เจมอะทำความสะอาดไม่ถึงแล้วมันแมงกินจนกัดไปจนถึงรากฟันยังไงก็ไม่รู้จนเจมจะต้องรักษารากฟันครับทุกคนหมอที่รักษารากฟันให้เราอ่ะก็บอกว่าถ้าน้องรักษารากฟันหายเสร็จแล้วเนี่ยไม่ได้จัดฟันฟันยังซ้อนอยู่เหมือนเดิมก็ทำให้น้องมีโอกาสที่น้องจะต้องมารักษารากฟันอีกพี่เขาก็เลยบอกให้เจมว่าไปจองคิวจัดฟันของคณะทันตะไว้ราคาไม่แพงราคาขายกันไกลละ 60,000 แล้วก็โอเค ได้เราก็เลยไปลงคิวจัดฟันกับที่คณะทันตแพทย์ไว้แต่มันก็นานมากทุกคน1 ปีก็ละ2 ปีก็ละก็ยังไม่ได้คิวเจมก็เลยไปเริ่มหา clinic ครับ พอเราไปหา clinic เนี่ยเราจะพบว่า clinic ที่เราจะจัดฟันแบบผ่าตัดขากรรไกรเนี่ยมีอยู่ 2 ประเภท ประเภทแรกก็คือจัดฟันแล้วเข้ามาผ่าตัดในคณะทันตแพทย์ อันนี้จะอยู่ที่ราคาขากรรไกรละประมาณ 60,000 บาท ส่วนประเภทที่ 2 ก็คือจัดฟันที่ clinic ข้างนอก ผ่าตัดที่ clinic ข้างนอก หรือผ่าตัดที่โรงพยาบาลเอกชนข้างนอก จะตกอยู่ที่ขาละประมาณ 150,000 โอ้โห เพราะฉะนั้นแน่นอนนะฮะ คนรวยๆอย่างเราก็ต้องเลือกขาละ 60,000 อยู่แล้ว เจมไปเจอ bigmouthten Dental Clinic ที่เจมจัดอยู่ทุกวันเนี่ยแหละครับทุกคนจนจัดเสร็จเนาะ เจมจะบอกว่าทำไมเจมถึงเลือก clinic นี้เพราะว่าคุณหมอยศเยอะมากครับ เมื่อก่อนเป็นอาจารย์ด็อกเตอร์ทันตแพทย์ใช่ไหมหมอเจ้าของ clinic อะแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นายแพทย์แล้วนะครับ เป็นอาจารย์ไปเปิดเหรอ ถ้าอาจารย์ไปเปิดก็น่าจะดีสิ เจมก็เลยได้เข้าไปทำการปรึกษานะครับ แล้วก็เข้าสู่ EP ที่ 1 ภาพหน้าตาเจมก่อนที่เจมจะจัดฟันเป็นแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าเจมมีฟันซ้อนและฟันล่างเจม อันนี้ฟันล่าง อันนี้ฟันบน คนปกติอยู่แบบนี้ใช่ไหมฟันล่างเจมอยู่อย่างนี้ครับ อยู่อย่างนี้ไม่พอนะครับ อย่างนี้ด้วยครับ อยู่เอียงๆอย่างนี้ด้วยนะฮะทุกคน หลังจากได้เข้ามาปรึกษาที่ clinic เนี่ย หมอก็จะตรวจเช็คว่าฟันเราเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้าง
ฟันคุดอยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อครับ
มีฟันที่รักษารากฟันอยู่สองซี่แบบนี้เนาะใช่ไหมแต่ของเราก็คือกระดูกขากรรไกรล่างยื่นใช่ไหมครับ
ครับ พอเราทราบว่าเราเนี่ยมีปัญหาขากรรไกรผิดปกติจริงๆแล้วเนี่ย หมอเขาก็เลยนัดให้เราเนี่ยมาปรึกษากับอาจารย์ที่จะผ่าตัดขากรรไกรให้เราสมมติเราผ่าตัดแล้วมันจะสั้นลงไหมครับ
ในแนวความสูงใช่ไหม โดยทั่วไปจะสั้นลงนิดนึงครับ
นิดเดียวนะแต่คุณหมอว่าผมหน้ายาวเกินไปไหมครับ
แล้วก็
ก็นิดนึงเหรอหรือว่าเยอะเลย
หน้ายาวไหม ส่วนตัวหมอหมอก็ว่าโอเคนะ
จะบอกว่าตอนนั้นน่ะเจมมั่นใจในตัวเองมากทุกคน เจมคิดว่าหน้าตัวเองไม่มีปัญหา หน้าไม่ยาว หน้าพอดีมาก เจมก็เลยถามหมอไปอย่างนั้น เพราะว่ากลัวผ่าตัดมาแล้วน่าจะสั้นลง แต่พอกลับไปมองในคลิปตัวเองตอนนี้ โอ้โห เป็นคนเก่งเนาะ ถึงมั่นใจได้ขนาดนั้น
ลองยิ้มให้สุดหน่อย ขากรรไกรบนตรงนี้มันดูแบนๆไปหมอคิดว่าน่าจะต้องแบบขยับมาข้างหน้าร่องตรงนี้มันก็จะดูตื้นขึ้น
ปรึกษาเสร็จเนี่ยก็ได้ข้อสรุปว่าขากรรไกรเจมเนี่ยมันผิดปกติ2ขากรรไกรเลยก็ต้องผ่าตัดทั้งขากรรไกรบนและผ่าตัดขากรรไกรล่างสำหรับใครเนี่ยที่รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาเนี่ยเจมแนะนำให้เข้าไปปรึกษาก่อนเนาะปัญหาขากรรไกรอาจจะไม่เหมือนกันบางคนฟันล่างเข้ามาบนก็จริงนะแต่ว่าขากรรไกรไม่ผิดปกติก็จัดฟันเฉยๆก็แก้ได้หลังจากปรึกษาเสร็จเราก็เริ่มต้นด้วยการเคลียร์ช่องปากครับ ซึ่งแน่นอนเจมก็ต้องไปเคลียร์ที่คณะทันตแพทย์นะครับเพราะว่า ฟรีครับ และใครสงสัยว่าเคลียร์ช่องปากไปทำไม
บางทีเรามีรอยโรคอยู่เนาะมีฟันผุมีคราบหินปูนหินน้ำลายอะไรเงี้ยการเคลียร์ช่องปากก็คือการจัดเตรียมช่องปากให้พร้อมที่จะติดเครื่องมือ
เสียไปเยอะอยู่ ถ้าไปทำข้างนอก แต่นี่ฟรีครับ น้องๆคนไหนเป็นนักศึกษามช.ก็รีบเคลียร์ช่องปากให้เสร็จก่อนจะเรียนจบนะฮะ และแล้วก็มาถึงวันที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตอย่างที่เจมบอกไป ไม่คิดไม่ฝันว่าชีวิตนี้จะได้ใส่เหล็กจัดฟันครับทุกคน
จะใส่เครื่องมือแล้วนะคะ
A few moments later.
เรียบร้อยนะครับ ฝากติด
และแล้วก็มาถึงข้าวมื้อแรกหลังจากที่ใส่เหล็กจัดฟันครับ
เริ่มจากง่ายๆก่อนเลยละกันข้าวผัดปูนะฮะ จัดฟันแล้วผอมจะกินอะไรไม่ได้ไม่มีอยู่จริงนะเจมว่าอร่อยเหมือนเดิมเลยอ่ะ
แต่พอคืนนั้นเท่านั้นแหละ
ตอนนี้เจมก็จะมีการพูดใหม่คือไม่ขยับปากบนเลยทุกคนไม่งั้นถ้าเราพูดแล้วเนี่ยปากกันติดฮะ เราก็มีวิธีใหม่ก็คือเราจะเป่าลมเข้าปาก ตัวติด
คือปากมันไม่เคยมีเหล็กไม่เคยมีอะไรอยู่ในปากมาก่อนนะครับทุกคนพอมันมีมาปุ๊บพอเราขยับปาก มันก็บาดเหล็กระบมทั้งปากเลยครับทุกคนวิธีแก้ก็คือเอาขี้ผึ้งที่หมอเขาให้มาตอนจัดฟันวันแรกอะใส่
ไอ้ยา เฮ้ยทุกคนสวัสดีครับ <laughs> เป็นไงบ้างอุ้ยว้าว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 
ใส่เหล็กใหม่ๆ2อาทิตย์แรกเนี่ยฟันห้ามกระทบกันเลยครับทุกคนพอฟันกระทบกันนะ ก็คือแบบปวดร้าวระบมขึ้นอย่างเงี้ยเลยแต่หลังจาก2อาทิตย์ก็หายครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่ EP ที่3นะครับวิวัฒนาการ1ปีบอกว่าระยะเวลา1ปีเนี้ยหมอก็คือพยายามทำฟันเจมที่มันซ้อนกันนะให้มันคลี่ออกและจัดฟันให้จากตอนแรกเป็นแบบนี้ให้เป็นแบบนี้ เพื่อที่จะเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการผ่าตัดหมอจะได้ผ่าตัดขากรรไกรล่างเข้ามาผ่าตัดขากรรไกรบนออก1ปีนี้ก็จะเป็น1ปีที่เราได้ใส่อุปกรณ์ในการดึงฟันดันฟันขยับฟันอะไรเยอะแยะมากมายซึ่งคลิปนี้เจมบอกไว้ละเอียดเหมือนสอนแบบสอนหนังสือเลยอะทุกคน
ทำการดึงฟันสองซี่นี้ของเจมออกจากกันจนน้องคนข้างหลังน้องคนนี้นะ โผล่มาเนาะดูจากรูปแรกน้องคนข้างหลังยังซ้อนอยู่กับพี่คนข้างหน้าอยู่เลย
จะบอกว่าช่วง เมื่อฟันเราพร้อมผ่าตัดเมื่อไหร่จะเป็นช่วงที่หน้าตาเราน่าเกลียดมาก
ซึ่งอย่างที่เจมบอกไปว่าเจมได้ผ่าตัด2ขากรรไกร เนี่ยหันเนี่ยอย่างเงี้ย
เมื่อหมอพิจารณาว่าเอ้ยเราพร้อมแล้วนะที่จะผ่าตัดหมอก็ให้เราไปลงจองคิวที่คณะทันตะครับ
너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어.
พอไปถึงหมอเขาก็จะมีตารางมาให้ว่าเดือนพฤษภาว่างวันนี้วันนี้วันนี้เดือนมิถุนาว่างวันนี้วันนี้วันนี้เราก็ทำการเลือกวันที่เราต้องการจะผ่าตัดซึ่งเจมก็ได้ดูฤกษ์ดูยามมาของเจมแล้วนะว่าเอ้ยวันไหนที่เราผ่าตัดขากรรไกรแล้วหน้าเราจะออกมา perfect ดูดีที่สุดและก็ได้ตกลงปลงใจกับวันที่ 25 พฤษภาครับทุกคนหลังจากนั้น 1 เดือนก่อนผ่าตัดเราก็ได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนและนี่ก็เป็นหน้า 1 เดือนก่อนผ่าตัดของเจมนะครับทุกคนจะบอกว่า 1 เดือนก่อนผ่าตัดเนี่ยเป็น 1 เดือนที่ละเอียดมากเพราะหมอจะต้องทำทุกอย่างเพื่อมาคำนวณการ ผ่าตัดของเราเนาะ
ลวดนะครับ แล้วก็พิมพ์ปากไปเพื่อที่จะไปเตรียมสำหรับผ่าตัด
ทั้งการวัดระยะใบหน้าเอ็กซเรย์3มิติ face scan ทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อเอามาวางแผนการผ่าตัดเนาะหลังจากหมอจัดฟันของเรากับหมอผ่าตัดขากรรไกรของเราเนี่ยคุยกันและประมวลผลต่างๆที่เราทำในช่วงนี้มาเนี่ยก็ได้ข้อสรุปว่า
ผลของน้องออกมาแล้วเนี่ยก็คือน่าจะทำเป็นสองขากรรไกรแน่ๆล่ะ
ครับ
ขากรรไกรบนขยับมาข้างหน้า เนาะ
ครับ
ขากรรไกรล่างขยับเข้าไปข้างบนก็คร่าวๆประมาณ4 มิล
ข้างบนออก 4 มิล
ข้างล่างก็ใช่ข้างล่างประมาณ8
คือหลังจากที่ผ่าเสร็จแล้วใช่ไหมครับพี่
ครับ
กระดูกเป็นแบบนี้ซึ่งช่วงบริเวณใต้ตาของเจมมันยุบไป
อ่า ถ้าจะเห็นจากรูปประมาณอย่างเงี้ยครับ
แถวนี้
เนาะ
สรุปแล้วเนี่ยเจมก็ได้ผ่าตัด2ขากรรไกรเนาะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเจมยังได้เสริมซิลิโคนใต้ตาจากการที่เขาไปคำนวณต่างๆมาแล้วเนี่ยพอเจมเลื่อนขากรรไกรบนออกมาเลื่อนขากรรไกรล่างเข้าไปจะทำให้แถวบริเวณใต้ตาของเจมเนี่ยดูยุบก็เลยจะต้องเสริมซิลิโคนใต้ตาเพื่อให้หน้าเรา balance ที่สุดตอนแรกเจมก็กลัวเนาะทุกคนว่าแบบ มันเป็นคณะทันตแพทย์อะเขาเกี่ยวกับการรักษาเขาจะแค่ผ่าตัดแค่ฟันเจมมันมาสบกันเป็นคนปกติเฉยๆหรือเปล่าแต่ไม่นะฮะเขายังคำนึงถึงความสวยงามด้วยอย่างบางคนที่แบบคางก่อนผ่าเขาคางปกติพอผ่าปุ๊บมันจะทำให้กลายเป็นคนหน้าสั้นคางสั้นเขาก็จะมีการแนะนำให้สไลด์คางเสริมคางอะไรไปด้วยแต่อย่างของเจมเนี่ยคางยาวอยู่แล้วพอผ่าเข้ามาก็เลยไม่ต้องทำอะไรเกี่ยวกับคางเลยแต่หมอเขาก็มีถามนะผมอยากได้คางที่มันมนๆหน่อยหรือเปล่าเดี๋ยวหมอจะเหลาคางให้มันมนๆให้ซึ่งเจมปฏิเสธนะฮะเจมบอกว่าไม่เอาครับเจมอยากได้คางแหลมเหมือนเดิมและผลลัพธ์ทั้งหมดก็ได้นำไปจำลองใบหน้าหลังผ่าตัดนะครับเห็นไหมครับว่าคางล่างขยับเข้าคางบน ขากรรไกรล่างขยับเข้าขากรรไกรบนค่อยขยับออกพอถึงวันผ่าตัดก็เป็นวันที่เจมตื่นเต้นที่สุดเพราะว่ามันเป็นวันที่เจมเนี่ยรอคอยที่สุดในชีวิตนะครับและเข้าสู่ EP ที่ 4 เราก็ได้ผ่าตัดที่คณะทันตแพทย์มช.เขาให้เราเนี่ยมานอนก่อน1คืน
หนีบขาก่อนเดี๋ยวหวอจะออก เดี๋ยวรอเจาะน้ำเกลือแล้วก็เข้าห้องผ่าตัด 8:10 ครับ
เราก็นั่งรออย่างตื่นเต้นมาก เขาก็จะมีการอธิบายเนาะว่าเข้าห้องผ่าตัดไปจะต้องทำอะไรบ้าง หมอจะฉีดยาสลบเข้าที่เส้นเลือดจะเจ็บนิดๆ หลังจากนั้นพอเราสลึมสลือก็จะมีการใส่ท่อช่วยหายใจเข้าไปทางจมูก และพอเราสลึมสลือไปอีกนิดนึงเขาก็จะใส่สายปัสสาวะ
นี่กำลังเติมน้ำเกลือนะครับ แล้วก็ทยอยให้ยา ยาลดบวม ยาเคลือบกระเพาะ ยาแก้ปวด แต่ตอนฉีดยานี่แอบปวดนะ <laughs> เป็นคนแรกที่รอมันนานนาน
ฟังอธิบายไปสักพัก เราก็ถึงเวลาเข้าห้องผ่าตัดครับทุกคน
ไปแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
บรรยากาศในห้องผ่าตัดทุกคนนึกถึงห้องที่แบบกว้างมากกว้างมากเลยนะ แล้วก็มีเครื่องอะไรไม่รู้เต็มไปหมด แล้วก็มีเตียงอยู่ตรงกลางเล็กมาก ทุกคนเจมเข้าไปนอนแล้วก็แบบ อุ้ยเล็กเท่านี้กลัวตกเตียงมาก และสิ่งที่เจมโกรธที่สุดก็คืออะไรรู้ไหมก่อนผ่าตัดเรางดน้ำงดอาหารตั้งแต่4 ทุ่มอ่ะทุกคน แล้วพยาบาลในห้องพูดว่าโอ้เดี๋ยวแล้วเครียดนี่เดี๋ยวเราไปกินจิ้นตุ๊บสันกำแพงบอกปีเขาว่าล้ำนะทุกคนเราก็นอนรอแล้วก็หิวหิว และอีกเรื่องหนึ่งที่เจมกลัวเลยก็คือเจมกลัวเจมจะไม่สลบครับเพราะเจมนอนหลับยากทุกคนตอนแรกเจมกลัวอุ้ยถ้าเขาฉีดมาแล้วเราไม่สลบ แล้วหมอผ่าตอนเรารู้ตัวเราจะทำยังไงล่ะ มันไม่รู้อะไรเลยครับ ทุกคนมันไม่ได้ง่วงนะไม่ได้ฉีดไปแล้วแบบเฮ้ยง่วงจังเลย มันเหมือนแบบ เราปิดรีโมททีวีแล้วก็กดเปิดอีกครั้งเลยอะครับทุกคนมันดับปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ ผ่านไป6 ชั่วโมงหลังการผ่าตัดเจมลืมตาอีกทีอยู่ในห้องพักฟื้นแล้วครับ
แต่แน่นอนเราต้องซื้อ แต่ว่า แต่ว่า
เห็นแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยเจ็บจริงนะทุกคนไม่รู้ว่ามันเบลอมันเมาหรือมันอะไรก็ไม่รู้ แต่ ท่อปัสสาวะที่ใส่ตรงจูเราอะ มันแบบนวงๆขัดๆมาก เจมก็เลยขอให้พยาบาลเขาเอาออกให้นะครับ
อ๋อ เสร็จแล้วเหรอฮะเสร็จละ
มันเป็นการเจ็บที่แบบฮะยังไม่ทันได้ตั้งตัวเจ็บแล้วอุ๊ เสร็จแล้วไงขอบคุณพี่พยาบาลทุกคนนะครับเขาดูแลเจมดีมากพูดเพราะมากน่ารักมากสอนทุกอย่างเลย หลังผ่าตัดมาเนี่ยการทานอาหารของเราเนี่ยเราจะต้องกินเป็นของเหลว แล้วก็จะต้อง ใส่ไซลิงฉีดเข้าข้างปากเขาก็สอนเราทุกอย่างนะครับ หลายคนอาจจะไม่เชื่อเจมว่ามันไม่เจ็บจริงๆ ดูคลิปครับ
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่น้อย
และหลังจากนอนพักอีกหนึ่งคืนเราก็ได้กลับบ้านพร้อมกับการมัดฟัน มัดฟันคืออะไรถ้าใครจัดเหล็กอยู่ เอาลวดมาพันเหล็กเราให้มันติดกัน แล้วฟันเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยแหละครับทุกคนเป็นช่วงที่ทรมานที่สุดในชีวิต พอจะเข้าถึงช่วงเนี้ยกำลังใจต้องดีมากๆ เป็นช่วงที่แบบ โอ้โหท้อ สูญเสียกำลังใจต้องการกำลังใจมากทุกคน หลังผ่าตัดเจมมีปัญหาก็คือ เจมคัดจมูกมากทุกคนคัดจมูกแบบหายใจแทบจะไม่ออกแล้วก็มีเลือดกำเดาไหลวันนั้นน่ะมันเป็นวันที่ฝนตกคนเจมยืนอยู่ตรงนี้เลยเจมยืนอยู่ตรงนี้เลยทุกคนแล้วเจมก็ยืนอยู่อย่างเงี้ยใส่ชุดนอนด้วยแล้วก็แบบคัดจมูกหายใจไม่ออกหายใจทางจมูกไม่ออกจะหายใจทางปากก็โดนมัดฟันอยู่ก็หายใจไม่ออกตอนนั้นเจมก็เลยคิดว่าเจมจะตายแล้วทุกคนจะทำยังไงก็ไม่ได้จะโทรเรียก1669ก็ไม่ได้เพราะเรา เนี่ยมันพูดไม่รู้เรื่องเจมทำได้อย่างเดียวตอนนั้นก็คือไปเปลี่ยนชุดครับถามว่าเปลี่ยนทำไมเจมไปโรงพยาบาลหรอไม่ใช่ครับเผื่อว่าเจมตายคนจะได้มาเจอศพเจมตอนที่ยังใส่ชุดดีๆอยู่ฉะนั้นเนี่ยทุกคนเตรียมไว้เลยสิ่งหนึ่งก็คือลูกยางที่เอาไว้ดูด เสมหะของเด็กๆอะ ช่วยได้เยอะมากช่วงแรกนะทั้งเลือดกำเดาไหลทั้งพูดไม่ชัดเจมลุกยืนไม่ได้เลยเพราะพอยืนปุ๊บเลือดกำเดาไหลตลอดเวลาเลยการกินข้าวก็ลำบากมากทุกคนเพราะว่าอ้าปากไม่ได้กินได้แต่ของเหลวนะฮะซึ่งจะบอกว่า Ensure ไม่ได้สปอนเซอร์แต่ว่าทุกคนซื้อเถอะต้องซื้อเลยแหละเจมลองกินอกไก่ละกินไม่ได้ครับเพราะมันปั่นไม่ละเอียดมันก็แบบเข้าไประหว่างแทรกซอกฟันเราไม่ได้อีกอย่างเนี่ยช่วง2อาทิตย์นั้นนะเราแปรงฟันได้แต่ข้างนอกโซนข้างในฟันเนี่ยมันแปรงไม่ได้พอกินอกไก่ไปนะกินติดกินน้ำแกงกินติดแล้วเหม็นปากมากช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เราต้องรักษาความสะอาดในช่องปากมากจะต้องแปรงฟันอย่างดีมากทุกคนเพราะว่า ยังมีแผลผ่าตัดอยู่ถ้าแปรงฟันไม่ดีก็ติดเชื้ออีกและการแปรงฟันก็คือทรมานมากและก็ใช้ชีวิตแบบนี้ไป14วันครับน้ำหนักเลยลงไป5กิโลถ้วนครับทุกคน
One, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니?
ครบ14วันเข้าสู่ EP ที่6ได้ถอดมัดฟันแล้วนะครับ
น้ำฟันเสร็จแล้วนะฮะ ได้แล้วเห็นไหมพูดก็เป็นประมาณนี้นะคะทุกคนที่ไปถอดน็อตฟันแล้วก็ตัดใหม่มาตอนนี้เจ็บมาก
เพราะฉะนั้นช่วงนั้นเนี่ยเราจะกินแต่เราเคี้ยวไม่ได้ หมอห้ามเคี้ยว3เดือนเพราะว่ามันจะส่งผลต่อการเชื่อมของกระดูกที่เราผ่าตัดที่ยากอีกอย่างหนึ่งของช่วงนี้ก็คือการเกี่ยวยางครับเพราะหนึ่งปากก็อ้าเยอะไม่ได้ยางก็ต้องใส่เข้าไปซี่ในสุดก็เลยยากครับ
ใส่ไม่ได้ หลุด
แล้วก็เข้าสู่ EP ที่ 7 นะครับ
ช่วงแรกผมท้อทุกวันเลย
ไม่ต้องท้อเลย มีคน capture มาฟ้องว่าแบบเนี่ยคนไข้พี่บาสนะพูดไม่หยุดเลย
และช่วงนั้นเป็นช่วงที่เจมนอยมากครับทุกคนช่วง1เดือนแรกเนี่ยเพราะหลังผ่าตัดหน้าเราบวมปากเราบวมทุกคนเจมแบบโอ้ยปากเจมบวมเหมือนนกเลยน่าเกลียดมาก
ผมแบบหันข้างแล้วผมท้อมากปากผมเหมือนนกเลยอ่ะ
ไม่ควรหมอไม่ควรหัวเราะเราต้องให้กำลังใจไม่ใช่หัวเราะ
อ๋อหมอจะให้กำลังใจ
แต่พอเวลาผ่านไปความบวมลดลง
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니?
มันก็แค่บวมครับเจมส์และช่วงหลังผ่าตัดเนี่ยหมอจะนัดถี่มากทุกๆ2อาทิตย์เลยครับทุกคนเพราะหมอเจมส์บอกว่าหลังผ่าตัดฟันเราจะเคลื่อนเร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรีบเกี่ยวยางรีบเปลี่ยนการเกี่ยวยางซึ่งแน่นอนเจมส์ก็อยากให้ฟันเจมส์เข้าเร็วที่สุดเจมส์ก็ให้ความร่วมมือกับหมออย่างดีมากเกี่ยวยางตามที่หมอบอกเป๊ะ และ การเกี่ยวยางแต่ละอันถ้าใครติดตาม IG เจมส์เนี่ย จะเห็นว่ามันเกี่ยวยากและ advance มากใครยังไม่ได้ติดตาม IG ก็ เข้าไปติดตามได้นะครับจนมาถึง3เดือนเข้าสู่ EP ที่ 9 วันที่เราเคี้ยวข้าวได้เป็นวันที่เจมตั้งหน้าตั้งตารอคอยมานานมากครับทุกคนเพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเคี้ยวไม่ได้เจมไม่ได้กินหมูเลย3เดือนครับทุกคนกินไข่กินปลากินเต้าหู้
ต้องทำอะไรฝึกเคี้ยวครับ ฝึกเคี้ยวตอนนี้เราเริ่มกินอาหารแล้ว
แล้ววันที่เราได้เคี้ยวครั้งแรกหลังจากผ่าตัดก็มาถึงเคี้ยวหมูคำแรกในรอบ3เดือน จะบอกว่าตอนกัดครั้งแรกไปอ่ะรู้สึกตึงตึงชาชามากเหมือนฟันเราไม่ได้เกิดมาสำหรับการเคี้ยวอ่ะตอนนั้นนะรวมระยะเวลาตั้งแต่เจมเนี่ยก่อนจัดฟันจนถึงวันที่เรากำลังจะถอดเหล็กเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาไปประมาณ2ปีพอดีนะครับ สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาถอดแล้วครับ
อ๋อวันนี้มาถอดเหล็กนะครับถอดเครื่องมือเสร็จปุ๊บนะครับก็จะพิมพ์ปากทำรีเทนเนอร์เนาะ
แบบใสกับแบบเหล็กนี่มันต่างกันยังไงหรอครับ
อยู่ที่คนไข้จะเลือกด้วยนะครับถ้าเป็นแบบใสเนี่ยข้อดีก็คือมันก็จะมองไม่เห็นนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะไม่เหมาะในคนไข้ที่เขานอนกัดฟันอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันอาจจะสึกง่ายนิดนึงนะครับ
อ๋อ อ่ะใส่ให้ดูเลย รีเทนเนอร์ใส่ข้อดีก็คือสวย เห็นไหมเหมือนไม่ได้ใส่อะไรแต่ถ้าดูใกล้มากๆก็เห็นนะ เห็นไหม ไม่เหมาะแก่การใส่ตอนนอนเวลานอนถ้าใครนอนแล้วกัดฟันนะถ้ามันไปเสียดสีกันบ่อยๆมันจะทำให้รีเทนเนอร์ของเราเนี่ยมันแตกราวได้ง่ายการจะถอดรีเทนเนอร์ใส่เนี่ย ต้องกลั้วน้ำก่อนไม่งั้นน้ำลายจะยืด แต่ถามว่ารีเทนเนอร์ใส่มันอ่อนแอขนาดนั้นไหม ก็ลองดูนะครับ อุ้ย หักแล้วแต่อันนี้ไม่ใช่อันที่เจมใส่เมื่อกี้นะครับอันนี้เป็นอันสำรองก่อนที่เจมจะทำครอบฟัน อันจริงอยู่นี่ส่วนรีเทนเนอร์แบบเหล็กข้อดีก็คือแข็งแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เลยจะเป็นรีเทนเนอร์ที่หมอจะให้ทำเพราะว่ามันสามารถใส่ได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนสะดวกแต่ถ้าใครมีงบหน่อยเจมแนะนำเลยว่า ซื้ออันนี้มาใส่กลางวันทำอันนี้ไว้ใส่กลางคืน อุ๊ย เรียบร้อยนะครับโอ้โหไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งฟันจะเรียงเลยครับ จะบอกว่าตอนถอดเครื่องมือนะครับไวมากเสียงเหมือนฟันจะแตกเลยครับตอนเอาเครื่องมือออกผมแบบ
เออเออ
ฟันผมแตกหรือเปล่า
จริงๆมันเป็นเสียงดีดแบร็กเก็ตออกเท่านั้นเองค่ะไม่ใช่
อ๋อครับจะบอกว่าหลังจากถอดเหล็กครั้งแรกเนี่ยโล่งมากปากโล่งแบบทุกคนเวลาเราเอาลิ้นเลียฟันเงี้ย แล้วแบบรู้สึก ฟันเรามันลื่นได้ขนาดนี้ด้วยหรอแต่ก็ต้องตกใจนะครับเพราะว่าฟันเจมเหลืองมากครับทุกคนเจมก็เลยต้องทำการฟอกสีฟันนะครับยี่ห้อสีฟันที่เจมฟอกเนี่ยชื่อยี่ห้อซูมอะไรสักอย่างเนาะจะบอกว่าดีมากเสียวฟันประมาณ5ครั้งตอนทำหลังจากทำเสร็จไม่มีเสียวอีกเลยกินได้ปกติตอนกลางคืนก็ไม่มีเสียวฟันอีกเลยนะเจมเคยรักษารากฟัน2ซี่ข้างหน้าใช่ไหมมันก็เลยทำให้ฟันซี่ที่เราทำการรักษารากเนี่ยมันดำครับทุกคนเจมก็เลยจะต้องได้ทำการครอบฟันครอบฟันก็คือหมอจะเหลาฟันให้เจมให้เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ทำฟันใหม่ขึ้นมาแล้วก็เอาสอดเข้าไปและสถานีสุดท้ายของการคลิปจัดฟันอันยาวนานของเจมก็มาถึงแล้วนะครับกับการครอบฟันนะครับ
หมอนิกครับ
คุณหมอนิกนะครับทุกคนคงได้เห็นภาพฟันเจมไปแล้วนะครับมันดำเนาะมันดำนี่เกิดจากอะไรนะครับ
ได้หลายสาเหตุนะครับฟันสีคล้ำเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่ฟันตายแล้วเป็นรักษารากฟันเนาะเลือดที่อยู่ในโพรงประสาทฟันเนี่ยนะครับมันขึ้นมาที่ตัวฟัน ครับติดสีทำให้มันคล้ำลงครับทีนี้พอเรารักษารากฟันเสร็จแล้วสีฟันตรงนั้นมันจะไม่เปลี่ยนนะครับเราจะต้องมาเปลี่ยนโดยการฟอกสีฟันร่วมกับการทำครอบฟันครับผม
ครับ อ๋อ และก็ได้ฟันที่ perfect สมบูรณ์มาเป็นประมาณนี้ครับ ไปดู before after ก่อนจัดฟันกับหลังจัดฟันเจมก่อน เป็นไงครับทุกคนมันดีขึ้นไหมเนี่ยทุกคนลองบอกให้เจมชื่นใจหน่อยสิก่อนผ่าตัดคุณหมอเขาจะบอกอยู่แล้วว่าผลข้างเคียงของการผ่าตัดก็คือจะมีอาการชาบริเวณนี้เนาะซึ่งชาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าแบบเหมือนเหน็บกินนะสั่วๆไม่ใช่นะคือไม่รู้สึกอะทุกคนแถวนี้มันมีเส้นประสาทอยู่มากมายเราจะผ่าตัดเราก็ต้องผ่าตัดเปิดเนาะอย่างเจมอะ ผ่าตัดข้างในเนี้ยมีแผลข้างล่างเต็มปากเลยนะทุกคนผ่าตรงเนี้ย ข้างบนก็ผ่าตรงเนี้ย มันก็จะทำให้หน้าเราชาเนาะส่วนนี้บางคนก็หายบางคนก็ดีขึ้นบางคนก็เป็นไปเลยตลอดชีวิต3เดือนแรกเจมก็ยังมีอาการชาอยู่เรื่อยๆ 50% แต่พอผ่านมาประมาณ6เดือน7เดือน8เดือนตอนนี้เรียกได้ว่าอาการชาเจมเหลืออยู่แค่ 1% ครับทุกคนถ้าเราได้พูดเยอะๆหรือว่าเคี้ยวหนักๆก็จะเริ่มมีอาการ ตึงๆมาหน่อยและสิ่งที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดก็คือค่าใช้จ่ายของเจมค่าใช้จ่ายของแต่ละคนไม่เท่ากันเนื่องจากว่าปัญหาของฟันเราไม่เท่ากันแต่ทุกคนไปนั่งกดเครื่องคิดเลขเองนะเพราะเจมดูแล้วเจมก็ตกใจอยู่นิดหน่อยขอดูโพยอย่างแรกก็คือวันแรกที่เราเข้าไปใน clinic เพื่อทำการปรึกษาคุณหมอก็จะเอ็กซเรย์ถ่ายรูปพิมพ์ปากประมาณ 4,000 บาทจากนั้นก็ไปเคลียร์ช่องปากแล้วแต่คนปัญหาเยอะปัญหาน้อยถอนฟันคุดเยอะอันนั้นอันนี้เจมไม่เสียเพราะเจมเคลียร์ที่คณะทันตแพทย์ก็มาทำการติดเครื่องมือเนาะซึ่งจะบอกว่าเจมทำการจัดฟันไปประมาณ2ปีค่ารายเดือนของเจมอยู่ที่ประมาณเดือนละ 1,500 เนาะทุกคนก็คูณไปกันเอาเองว่า2ปีมันเท่าไหร่พอถึงวันใกล้ผ่าตัดเนี่ยเราก็จะมีค่าดำเนินการผ่าตัดก็คือที่เราไปทำเอ็กซเรย์อะไรต่างๆมากมายเพื่อจะมาคำนวณนั่นแหละแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 12,000 หลังจากนั้นค่าผ่าตัดก็แล้วแต่คนอีกทีค่าผ่าตัดเขาบอกเจมว่าขากรรไกรละ 60,000 ผ่าตัด2ขากรรไกร 120,000 ซิลิโคนใต้ตาอีกกะสัก 10,000 20,000 สรุปแล้วเนี่ยเจมเสียไปประมาณ 105,000 บาทสุดท้ายหลังถอดก็จะมีค่าขูดหินปูนค่าถอดเครื่องมือเอ็กซเรย์รีเทนเนอร์ต่างๆอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทแล้วก็เจมฟอกสีฟันบางคนถ้าฟันไม่เหลืองก็ไม่จำเป็นต้องทำแต่นี่เจมอยากทำเพราะฟันเจมเหลืองมากทุกคนประมาณ 10,000 บาทสุดท้ายเนี่ยเจมมีปัญหาต้องทำการครอบฟันอีกทุกคนไม่น่าจะมีปัญหากันนะเจมปัญหาเยอะนิดนึงก็ตกไปซี่ละ 20,000 ทำ2ซี่ก็ 40,000 นั่นแหละครับการทำฟันแสนยาวนานสุดท้ายนี้เจมก็อยากจะขอบคุณ หมอบาสนะครับที่ดูแลเจมอย่างดีคลิปสุดท้ายเจมก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้เจมด้วยนะครับสวัสดีครับ